แม่งแรปเหี้ยอะไรไวะไอ้สัตว์มึงไหวไหมเนี่ย กระจอก Yo Real J motherfucker Yo หวัดดีไอ้หน้าโง่ใครเขาก็รู้ว่ามึงโง่ฟังดูก็รู้ว่ามึงโง่ดิดจนเหงื่อมึงอะโชคทำมึงผิด plan จนแผนมึงอะล่มหวัดดีไอ้หน้าโง่ใครเขาก็รู้ว่ามึงโง่ฟังดูก็รู้ว่ามึงโง่ดิดจนเหงื่อมึงอะโชคทำมึงผิด plan จนแผนมึงอะล่มฝีมือยังคงต่างเขาให้โชว์โหดแต่ไอ้เหี้ยที่โชว์กากตอนแม่กูด่าแม่งยังดู flow กว่ามึงก็ได้แค่อวยตัวเองทั้งที่มึงได้แค่ลมปากเรื่องมาตรฐานมึงไม่ผ่านแค่จินแดงแค่ของกากากและยี่ห้อไม่มีแบรนด์ปากมึงว่างมากเดี๋ยวเอาตีนให้กินแทนกินข้าวมาด้วยไอ้สัตว์แล้วอย่างกับคนไม่มีแรงเรามาคนละชั้นกันแต่ว่ารับกูชั้นนำเราของมึงมันชั้นต่ำเขารับมาให้กูนั้นยังไม่เหนือกว่ากูเลยซักคำ track ที่ได้มาซัดมันหน้าของมึงมันช้ำพอจบเกมทำไมมึงยับจังอ่ะหลังจากที่ชนะกูแค่เดินมาตบไหล่กูไม่ภูมิใจที่ได้คัดลอกมาตบไก่สภาพมึงยังไม่พร้อมมึงกลับไปฝึกฝนใหม่เพราะมึง flow มาแต่ละทีมันอ่อนกว่าขนตรงไข่ ยังไม่ทันจะหลบหมัดแต่ว่าโดนกูตัดบทได้แค่นี้แม่งจบจัดไม้อ่อนกูหักบทไอ้เหี้ยนี่แม่งกระโปกสัตว์ผลตัดสินกูกำหนดมึงคงจะหมดกันโดนกูซ้ำศพเฮ้ยมึงอย่าบ่นดังเดี๋ยวกูตัดจบมึงโดนปรับตกยังไม่โหดว่ะแม่งกระโหลกจัดความกระจอกมึงหกหลักหัวมึงโดนกูจับตบความอ่อนของมึงวันเดียวก็พูดไม่หมดว่ะหวัดดีไอ้หน้าโง่ใครเขาก็รู้ว่ามึงโง่ฟังดูก็รู้ว่ามึงโง่ดิดจนเหงื่อมึงอะโชคทำมึงผิด plan จนแผนมึงอะล่มหวัดดีไอ้หน้าโง่ใครเขาก็รู้ว่ามึงโง่ฟังดูก็รู้ว่ามึงโง่ดิดจนเหงื่อมึงอะโชคทำมึงผิด plan จนแผนมึงอะล่ม รากบีดนี่ไม่รู้จะมีปัญญาเปล่ามันคงเป็นไปตามข่าวให้กูด่าสบายปากความว่าโง่แล้วแต่ไอ้เหี้ยนี่ควายกว่ายกตัวเองว่าเป็นกษัตริย์มึงพูดมาได้ไม่อายปากสงสารพ่อแม่มึงจากใจที่มีลูกอ่อนยิ่งกว่าใครขอโทษละกันที่ด่าไปเพราะมันคือความจริงเลยด่าไงและไอ้เรื่องความอ่อนมึงมีให้เห็นอยู่แย่เพลงมึงกูไม่ด่าก็เพราะมันกากอยู่แล้วและกูยกให้มึงนั้นเป็นที่หนึ่งของแรปกูหมายถึงเรื่องความอ่อนก็เพราะกระจอกของแท้เห็นมึงส่ง cypher ไปแต่ว่าเขาไม่เอาลงน่าสมเพชชิบหายมึงได้แค่ส่งไปทำทรงง่วงนอนชิบหายตอนที่มึงกำลัง flow ยังไม่ถึงกับช่ำชองแต่สึกมาบอกระดับโปรเป็นไง snitch boy พ่อหนุ่ม taste ดีเอาเขาจริงๆไอสัตว์ที่หน้าเล็บตีนหนังหน้าไม่เท่าไหร่แต่ว่าควยมึงเล็กจริงที่หน้ามึงเป็นขนก็เพราะว่าแม่มึงเย็ดลิงในรอบสามสิบสองคงเป็นมึงที่หลุดเป็นเกมของกูฝ่ายเดียวที่หนุกเพราะกูกำลังสุขแต่เป็นมึงที่บูดสภาพแบบนี้เหรอว่าได้เป็นอสุจิที่ดีที่สุดหวัดดีไอ้หน้าโง่ใครเขาก็รู้ว่ามึงโง่ฟังดูก็รู้ว่ามึงโง่ดิดจนเหงื่อมึงอะโชคทำมึงผิด plan จนแผนมึงอะล่มหวัดดีไอ้หน้าโง่ใครเขาก็รู้ว่ามึงโง่ฟังดูก็รู้ว่ามึงโง่ดิดจนเหงื่อมึงอะโชคทำมึงผิด plan จนแผนมึงอะล่ม
อืม ที่นายทำอยู่เนี่ยมีความสุขมากไหม ไอ้เฮียมึงไม่ต้องมาเบียวเช็คหรอก ไอ้เฮียมึงพยายามให้ตายมึงก็ไม่ได้เข้าเรียวเรคคอร์ดนะ อืม แล้วไม่ต้องมาดัก ไอ้เฮียกูจะด่า ไงสุนทรผู้เวอร์ชันก่อนแรปเปอร์คำชั้นตัดแต่มาฟอร์มแอคเวอร์ที่มันนั่นเรียนที่สุดเพื่อไม่ไปลองเลคเชอร์เกาะแดกไปบนวันมึงเอาแต่นอนเก๊กเตอร์เชียเจอกับกูให้มึงรับดอกพันลายแต่พวกมึงจะหายไปกระจอกช้ำตายถ้าสมว่ารวยจับมึงอย่ามาหลอกนะนายจะเลยพ่อหรือแม่มึงเดี๋ยวมันจะสอกฉันไงเจอกับฉับมันจะซับทรงแซ่หนามันไม่แดกแค่หมูแต่ว่ามันแดกแค่หมาไม่คิดดูเลยกันที่เกิดประกาศถุนอย่ามาไปดูบ้านกับพ่อมันคือการดักหลุมพรางพ่อมึงขายยอดแต่แถวซอยฟอร์ดเอาเวลามาแล้วแต่แม่มึงก็น้อยหลอกเคที่ยังไม่ใช่ดูแต่มึงไปคู่เกกันแต่แค่มวยต่างได้เคไปสู้เควันแม่งกากจับไปสามารถลมชั้นตายโฟกัสนอกจับมาไม่อัดลบพันลายอย่าคิดจะรอดไปถ้าเกิดแต่ควายสัตว์อยากกูให้มึงตายหายเก็บแล้วมึงก็เก็บรับไปหน้าเหมือนลิงเพราะว่าไปเย็ดบาบูนพ่อมึงอยากเซ็กไปแล้วไปเซ็กอากูลจะไปทิปเซลฉันจะเช็คคำคุณดียังมาตายหักเพราะว่าไปเก็บตัวเฮียดีจะพี่เตี้ยมอชอได้สุดไปขี้กาเขาได้ไอเชเบียรอดอยินดีสู่คุกไอเชเงียนนอชอที่มึงนั่นเลียตีสุดเพราะว่ามันเลี่ยงรอรอใครบอกแล้วมันดีมันแค่กับอูมามีไอเชนี่ปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูให้ครูบาทิบลายชิ้นงงของมึงเดี๋ยวกูจะเดินมาปิดมีเมียที่ชอบพวกหัวแต่ว่าลืมทายาขิบนั่นลิงมันจะโดนกูยิงหน้าที่นี่มันแรงงานฉันต่ำไม่มีปัญญากินลาบคนปีปิงของมึงดูแล้วมันจะซิงมากที่มันไม่โชว์บิงก็เพราะลิงมันกินกล้วยไงเชี่ย ไอ้ศึกชิงแชมป์ปัญญาอ่อนอะไรไม่ใช่เรื่องที่กูต้องชิงด้วยแต่ทรงว่าเมาเมาเชี่ยอะไรมึงแดกไปแค่ลีนถ้วยที่กูล้างด้วยตีนไอ้เชี่ย ตัวอย่างมึงไม่ใช่จะมนคาถาอย่าเราเข้ามาในบัตรเดี๋ยวมันจะลมอาถาไปเลยคนมาหาเป็นจะวัดกับฉันเลยที่กันลงคำหลังไหลเชี่ยโดยแค่เอมึงแล้วไม่ประจบจัดหมัดเดียวพ่อมึงเจอหมัดเดียวกระจกหักกูต่อให้มึงสิบเก้าวันไม่ต้องสะบดหนักเพราะมึงแค่กบฏที่เป็นกบฏกูต่อสลบอย่าหวังจะหลบว่ะอืมพอมึงแค่ระยำกูสกรรมระยำประทับไปวนประทับอะไรจะดันระยำมันหักกับกระบาลมาให้มันเจอขวากันในกระลาจะโดนประสวดให้ในกระบาลไอ้เชี่ย
ห่วย
อ่าฉันขี้เกียจแล้วและขอแถมหน่อยไอ้เฮียแล้วทั้งแต่งทั้งอัดกูให้มึงสี่ชั่วโมงมึงเจอหมัดกูไปก็ทำมึงเจ็บทั่วโคงและนี่คืองานเผากูจะเผางานและกูไม่เผาแค่งานแต่กูจะเผาศพพ่อมึงด้วยคุย